ข้อผิดพลาดของพี่ ใครอ่านไปอ่ะ คือใครทำข้อสอบไปอ่ะ คือทวนแล้วทำได้ สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้เราเรียกพี่เนาะ พี่ก็จะมาแชร์แล้วก็รีวิวสนามสอบสามัญกับแพทสองของเด็กหกสี่ที่เพิ่งสอบไปเมื่อตอนช่วงมีนาเมษาปีนี้เนอะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราอะอยากแชร์ให้น้องๆมากจริงๆ เราเตรียมข้อมูลเตรียมแบบข้อผิดพลาดที่น้องห้ามทำแล้วก็เวลาเข้าห้องสอบจริงน้องจะเจออะไรนั่นแหละ วันนี้เราจะมาดูแล้วก็แบบวิเคราะห์ให้เลยว่าวิชานี้หนูต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ซึ่งก่อนที่จะไปคำเตือน คำเตือนการแนะนำนี้เป็นเพียงแค่การแนะนำจากความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เท่านั้น เพราะฉะนั้นน้องสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์หรือแผนของตัวเองในการอ่านหนังสือสอบได้เสมอ ไม่ต้องยึดตามที่แบบเสมอไปทุกอย่างเลยก็ได้ โอเคนะ โอเคนะ อ่า พร้อมแล้วเราก็มากันเลยดีกว่า ทีนี้บอกก่อนว่าปีปีหกสี่เนี่ย มันเป็นปีที่มีการเปลี่ยนหลักสูตร มีการเปลี่ยนข้อสอบจากทีมเดิมที่เขาออกข้อสอบมาเป็นสสวทออกข้อสอบ ซึ่งถ้าปีปีหกห้าเนี่ย ข่าวออกมาล่าสุดอัปเดตตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนทีมออกข้อสอบใหม่หมดเลย ก็คือคณิตวิทย์จะเป็นสสวทเหมือนเดิม ส่วนพวกแกะเชื่อมโยง ไทยอังกฤษพวกเนี้ยรู้สึกจะเป็นอีกอีกทีมหนึ่งอะแกะสังคมรู้สึกจะเป็นมสวมั้งเดี๋ยวลองติดตามดูโอเคนะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ตรงนี้หรือขึ้นไว้ตรงนี้อ่ะพี่น้องเหลือเวลาอีกประมาณหกเดือนคำถามแรกที่พี่เคยเจอก็คือหกเดือนนี้เตรียมตัวทันไหมต้องทำอะไรบ้างพี่บอกเลยนะว่าทันขอเพียงแค่น้องลงมือทำเท่านั้นเองถ้าน้องลงมือทำลงมืออ่านตั้งใจตั้งแต่วันนี้มันสำคัญอยู่ที่ว่าน้องอ่านแล้วเข้าใจแล้วก็มีประสิทธิภาพอ่านแล้วเข้าสมองเข้าใจมันมากแค่ไหนนั่นเองโอเคป่ะทีนี้เราจะมารีวิวสนามสอบแต่ละวิชาเลยตอนขอสามัญก่อนสามัญเนี่ยพี่จะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนก็คือ บรรยายกับวิชาคำนวณวิชาบรรยายกับวิชาคำนวณอ่าซึ่งวิชาบรรยายก็คือพวกไทยสังคมอังกฤษชีวะส่วนคำนวณก็คือเลขฟิสิกส์เคมีซึ่งบอกก่อนนะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ถนัดวิชาพวกคำนวณไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับตัวเลขเลยอ่ะวิชาแรกภาษาไทย ภาษาไทยเนี่ย ข้อสอบสามัญอ่ะเขาจะเน้นเป็นการอ่านจับใจความมีเนื้อเรื่องยาวมากแล้วก็หลาย ๆ เรื่อง เหมือนประมาณแบบหนึ่งย่อหน้าเขาคัดมา เสร็จแล้วเขาก็จะให้จับใจความแบบ ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อใดอุปมาได้ถูกต้อง อุปมาคือการเปรียบเทียบ โอเคป่ะแต่ถ้าอุปนัย อุปนัยคือการคิดต่อ คิดต่อจากข้อสอบ เอ้ย จากเนื้อเรื่องที่เขาให้มา โอเคไหม ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือจับใจความไม่ได้ วิธีการเลย วิธีการแก้ก็คือให้หนูอ่านเนื้อเรื่องให้ทั้งหมดก่อน อ่านเรื่องจบหนึ่งข้อ แล้วพูดในใจกับตัวเองว่าเขาพูดเรื่องอะไร เขา main idea ของเรื่องคืออะไร พูดออกมาในใจ อย่าเพิ่งไปอ่าน choice ห้ามอ่าน choice ก่อน โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจับใจความได้แล้วว่า อ๋อ เรื่องนี้มันแปลว่าอย่างนี้นะ แล้วเราค่อยไปอ่าน choice แล้วมันจะมี choice ข้อหนึ่งที่แบบตรงกับใจเรา นั่นแหละตอบข้อนั้นแหละ โอเคไหม โอเคป่ะ อ่ะ วิชาต่อไปภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษอ่ะ มันเป็น speed test speed test ก็คือ แปดสิบ ข้อใน เก้าสิบ นาที น้องมีเวลาคิดข้อละไม่แบบหนึ่ง หนึ่งนาทีนิดเดียวเองเท่านั้น แล้วสามัญอังกฤษคืออะไร มี reading reading สี่สิบ ข้อ ควรเอาไว้ทำหลังสุดเลย ไปทำ part อื่นก่อน ไม่งั้นน้องจะแบบทำไม่ทัน แล้วก็แบบงงอยู่นั่นแหละว่า เอ๊ะ มันแปลว่าอะไรวะ ข้อนี้อะไรเขาถามว่าอะไรวะ ตกลงเราต้องตอบอะไร แล้วมันจะแบบวนๆอยู่ในหัวตัวเองจนไม่ได้ทำข้อหลังๆที่มันไม่ใช่ reading โอเคป่ะ reading สี่สิบ ข้อไว้ทำสุดท้ายเสมอ reading สามัญ แต่คำเตือนก็คือ ที แคส หกห้า ที่เขาจะออก Test Blueprint มาตอนธันวาคมเนี้ย เราน้องก็ต้องไปตามดูอีกครั้งหนึ่งนะว่ารูปแบบข้อสอบมันจะเปลี่ยนไปยังไงเนอะไปสังคมน้องสังคมอ่ะ คือมันมีห้า part part ศาสนากับเศรษฐศาสตร์เนี่ย มันจะออกแนวซ้ำๆเดิมๆ ออกแต่เรื่องเดิมๆ ใครอ่านไปอ่ะ คือใครทำข้อสอบไปอ่ะ คือทวนแล้วทำได้แน่นอน เศรษฐศาสตร์ออกแนวเดิมตลอดทุกปี เช่นแบบกราฟอุปสงค์อุปทาน วิเคราะห์กลไกราคาตลาด แล้วก็พวก เอ่อ ความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศอะไรแบบเนี้ย ลองลองไปอ่านดู ทำข้อสอบเก่าช่วยได้มากจริงๆ ภูมิศาสตร์อะ ไปอ่าน wording ไปอ่าน wording ในข้อสอบ เพราะว่าบางข้อคำตอบมันอยู่ในคำถามอยู่แล้ว อ่านดีๆ ภูมิศาสตร์มันจะออกมีความเป็นแบบแนววิทย์มากขึ้นอะ วิทย์กายภาพเช่น ลม ภูเขาไฟ ภัยพิบัติ อะไรพวกนี้ปีหกสี่อ่ะ ปีใหม่ล่าสุดอ่ะ ลองไปทำดู น่าจะแบบมันก็จะแนวๆนั้นหา wording ส่วนหน้าที่พลเมืองอ่ะ ส่วนที่ยากที่สุดคือกฎหมาย เพราะว่าเขาออกแบบ ออกแบบว่าต้องต้องคิดให้เป็นอ่ะนึกออกปะต้องวิเคราะห์ข้อมูลที่เขาให้มา แล้วก็เอาไปตอบคำถาม ส่วนพวกประชาธิปไตยกับเผด็จการแตกต่างกันยังไงแต่ละแบบ อันเนี้ยถ้าอ่านไปอะทำได้ ส่วน part ที่แบบอย่าหาทำ no ห้ามไปยุ่งแตะต้องกับมันคือประวัติศาสตร์ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกประวัติศาสตร์ไทยหรือประวัติศาสตร์สากล ประวัติศาสตร์สากลตรงไหนของโลก เขาขุดมาออกได้หมด เพราะฉะนั้น part นี้เป็น part ที่เก็บคะแนนได้ยากที่สุดนะ สิ่งที่เตรียมประวัติศาสตร์ได้คือแบบการเทียบศักราช เทียบช่วงเวลา ประวัติศาสตร์ไทยช่วงรัชกาลที่สามถึงห้าพวกเนี้ย อันเนี้ยน่าจะออก อันนี้น่าจะช่วยได้ถ้าอ่านไป ชีววิทยาบ้าง ชีววิทยาตัวเอง ตัวพี่เองเนี่ยก็สอนชีววิทยาอยู่ ซึ่งข้อสอบปีหกสี่บอกได้เลยว่า ใครที่อ่านไปแล้วคิดว่าแบบจำได้ตอบได้ no จ้า มันไม่มีแล้ว มันจะเป็นการให้ตารางผลการทดลองมา แล้วก็ให้วิเคราะห์ข้อมูลจากการทดลองเอามาตอบ ต้องมีการคิดแบบเป็น step หลายขั้นมากขึ้น ไม่ใช่จำไปตอบเหมือนเดิม ทีนี้ฝึกยังไงล่ะ ที่หนังสือกระทรวงของสสวท แบบฝึกหัดท้ายบท นั่นแหละ น้องลองทำดู ทีนี้บทไหนที่ควรเน้น ขอเพิ่มชีวานิดนึงนะ เพราะพี่พี่สอนอยู่ คือ genetic genetic พันธุศาสตร์ พวก ดี เอ็น เอ เอ่อ เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ โครโมโซม replication for protein synthesis อะไรพวกเนี้ย อาร์ เอ็น เอ แบบนี้ แล้วมันก็จะมีข้อง่ายอยู่ ข้อง่ายเช่น คำนวณกฎเมนเดลพันธุศาสตร์ง่ายๆ ง่ายแบบพื้นฐานเลย นิเวศ นิเวศก็ออกเยอะ แล้วก็ออกง่าย ออกไม่ยาก อ่านไปทำได้ พืช พืชอะออกแบบกระจายทุกบทเลยปีเนี้ย กระจายทุกเรื่องของพืช ไม่ว่าจะเป็น แต่บทที่เน้นของพืชคือ โฟโตซินเทซิส กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงออกประมาณ สองถึงสาม ข้อ เพราะฉะนั้นควรเน้น ต่อไปคือวิชาคำนวณนั่นเอง วิชาคำนวณเนี่ย พูดถึงเลข เลขส่วนตัวพี่บอกแล้วว่าคำนวณพี่ไม่ถนัด เพราะฉะนั้นพี่จะพูดได้ไม่ค่อยละเอียดมาก แต่ว่าเลขของสามัญอ่ะ มันยังเป็นแนวเดิมอยู่ หมายความว่าข้อสอบเก่าสามัญสามารถเอามาฝึกทำได้เสมอ ข้อสอบเก่าสามัญเลขนะ เอามาฝึกทำได้เสมอ ซึ่งข้อสอบมันเน้นตัวเนื้อหา เพราะฉะนั้นหนูต้องมี concept concept ในหัว การความคิดในหัวว่าเจอรูปแบบเนี้ยแล้วต้องทำยังไง ถ้าเริ่มได้ปุ๊บมันจะไปต่อได้ ปัญหาก็คือ เจออ่านปุ๊บแล้วอ่านโจทย์แล้วงง เอ๊ะ ไปต่อยังไงวะมึน เริ่มยังไง ใช่ นั่นแหละคือปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยได้ก็คือทำโจทย์หลากหลายแนว เจอโจทย์เยอะๆ ให้มันหลายๆแนวมันจะช่วยได้ วิชาคำนวณมันจะมีข้อเขียนเพิ่มมา ห้า ข้ออัตนัย เป็นเติมคำตอบ ซึ่งต้องเติมตัวเลขลงไป ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าไปดูสถิติ คะแนนสามัญ ปีล่าสุดจะพบว่าสถิติพวกวิชาคำนวณอ่ะ มันจะแบบต่ำกว่าปีก่อนๆ เพราะว่ามันมีข้ออัตนัยที่ ห้า คะแนน ข้อละ ห้า คะแนนเนี่ยมาดึงลง หาวิธีการทำให้มันแบบมีประสิทธิภาพที่สุดของตัวเอง อ่า โอเคว่าวิธีการทำคือเอาโจทย์มานั่งทำ ฝึกบ่อยๆ เคมี เคมีปัญหาคือทำไม่ทัน ทำไม่ทัน ส่วนใหญ่เลยนะคือทำไม่ทัน แล้วข้อเขียนปีนี้คือถ้าแม่น concept แล้วคิดรอบเดียวออก คิดเลขออก ไม่มีติด ไม่มีสะดุดกระตุกอะไรทั้งนั้นน่ะ อาจจะทำทัน เข้าใจปะ แต่ถ้าหนูคิดแล้วแบบ เฮ้ย ไม่มีคำตอบอะ หรือคำตอบมันอาจจะแบบดูผิด ดูแบบเป็นไปไม่ได้อะ ให้ลองตอบไปก่อน เพราะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเฉลยตกลงมันจริงๆคืออะไร ให้ลองตอบไปก่อน แต่ถ้าคิดไม่ออกเริ่มไม่ได้จริงๆก็ข้ามเลย เพราะว่ามัน มันคือ speed test มันไม่ทัน ต้องรีบทำ ต้องแบบฟัน ฟัน ฟัน อย่างเดียวเลย โอเคป่ะ ข้อผิดพลาดของพี่ อย่างเช่น วิชาชีวะ ชีวะ มันมี ห้าสิบ ข้อเป็นช้อยหมดเลย เก้าสิบ นาที หลายๆคนก็คิดว่าแบบ เฮ้ย ทำทัน ทำทันอยู่แล้ว แต่สำหรับพี่ พี่อะ อย่างเช่นเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง ซึ่งมีห้าช้อย แล้วเขาจะให้ข้อมูลมาใช่ปะ พี่ก็ไปนั่งตัดช้อย แล้วสิ่งที่ สิ่งที่ควรทำคือตัดช้อย ตัดช้อย ตัดช้อย เจอข้อถูก ข้าม ตอบเลยผ่าน ใช่ปะ สิ่งที่พี่ทำคือ เจอข้อผิดปุ๊บ แก้ แก้ให้เขาว่าผิดตรงไหน ผิดยังไง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ห้ามทำ อย่าหาทำอย่างยิ่ง เพราะมันทำไม่ทัน ข้อสอบสมัยใหม่มันไม่ใช่จำแล้วไปตอบได้ มันต้องคิด แต่ละข้อคือคิด คิด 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 วิเคราะห์ต่างๆ แล้วมันก็จะทำไม่ทันนั่นเอง ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือการจัดการบริหารเวลา อย่างเช่นอังกฤษ แปดสิบ ข้อ เราทำทันนะ เราทำทัน แต่ว่าชีวะ ห้าสิบ ข้อทำไม่ได้ งง อังกฤษ แปดสิบ ข้อทำไม่ทัน เอ้ย อังกฤษ แปดสิบ ข้อทำทัน ทำไมถึงทำทัน ก็เพราะเรารู้เทคนิคไงว่าเราจะต้องตัด choice ตรงไหน ข้อไหนที่แบบถามแนวแนวเนี้ย เช่นเนื้อเรื่อง reading ใช่ไหม เขาถามแบบ เอ่อย่อหน้านี้กล่าวถึงอะไรอย่างเงี้ย เราดูเทคนิคก็คือพยายามหา key concept แต่ละ keyword แต่ละย่อหน้า เช่นประโยคแรกมันจะบอกทุกอย่างอะไรแบบนี้มันจะช่วยได้ เราทำทัน ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือทำไม่ได้ ทำไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเช่น พวกวิชาคำนวณ เช่นแบบเจอโจทย์แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง จะไปไหนต่อดี จะเริ่มต้นยังไง ตอนฝึกอ่ะ เราต้องเจอโจทย์ที่มันหลากหลายแนว ไม่ใช่แค่ทำแต่ข้อสอบเก่าอย่างเดียว นึกออกปะ แต่การที่เราจะเอาความรู้ไปทำข้อสอบได้ เราต้องมีพื้นฐานแม่นก่อน พอถ้าพื้นฐานแม่นปุ๊บ การประยุกต์ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป โอเคไหม ถ้าพื้นฐานแน่นจะไปต่อกี่ step มันก็คงจะมั่นคง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเอง พูดถึงการไปห้องสอบ สนามสอบ น้องต้องไปเช็คสนามสอบดีๆ แล้วก็เช็คเวลาด้วย เพราะว่าบางคนอ่ะมาไม่ทัน หรือบางคนเข้าห้องน้ำเสร็จให้เรียบร้อยจากที่บ้าน โอเคป่ะ เพราะว่าบางคนที่สอบสอบที่สนามโรงเรียนต่างๆ อาจจะแบบห้องน้ำไม่ถูกใจเราหรือห้องห้องสอบไม่มีแอร์อย่างเงี้ย มันก็ช่วยสร้างบรรยากาศความแบบกดดันความเครียดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือกสนามสอบดีๆ หรือไม่ก็ถ้ามันเลือกไม่ได้จริงๆ น้องต้องฝึกรับความกดดัน ความตื่นเต้นต่างๆ ตอนทำข้อสอบ เพราะว่ามันก็เป็นปัญหานะ อย่าง อย่างที่ตอนทำ ตอนทำข้อสอบสามัญอะ เคมีอะ คือห้องมันร้อนมาก ห้องพี่อะที่สอบอะมันร้อนมาก ไม่มีแอร์ แล้วมันก็ตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ยจะทำทันไหมวะ แล้วมันแบบมือสั่นปากกาสั่นไปหมด นั่นแหละ อันเนี้ย คือก็ต้องฝึก นึกออกไหม ก็ต้องฝึกรับมือกับความกดดันให้ได้ อยากบอกว่าอยากให้กำลังใจกับน้องๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กหกห้า เด็กซิ่ว เด็กหกหก เด็กหกเจ็ด ทั้งหลายที่กำลังเผชิญกับปัญหาเรียนออนไลน์อย่างหนักหน่วงที่โรงเรียน ไม่ว่าการบ้านจะเยอะขนาดไหน จารย์ครูที่โรงเรียนจะสอนไม่เข้าใจเยอะขนาดไหน แล้วยังต้องมาอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยอีก พี่ขอให้ น้องสู้ๆ เป็นกำลังใจให้ พี่อยากบอกว่ากำลังใจอ่ะ กำลังใจมัน ถ้าเรารับมาจากคนอื่นอ่ะ มันก็เป็นแค่กำลังใจชั่วคราว ถูกป่ะ แต่ถ้าเราสร้างกำลังใจให้ตัวเองเสมอ สร้างกำลังใจให้ตัวเองเสมอ ให้รางวัลตัวเองเสมอ มันก็จะเป็นการที่แบบเหมือนเรามีความสุขที่ได้ทำมันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการวางแผนเป็นสิ่งที่ดี แต่การให้รางวัลตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอ่านหนังสืออย่างหักโหมทั้งวันทุกวัน ไม่ ไม่จำเป็นเลย มันอยู่ที่ว่าอ่านแต่ละครั้งแล้ว เราได้ความเข้าใจความรู้เพิ่มขึ้นมากแค่ไหน วันนี้เราทำโจทย์ไม่ได้ พรุ่งนี้เราทำเพิ่มได้ถูกหนึ่งข้อ ก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลตัวเองปะ ก็มันพัฒนาขึ้น เพราะฉะนั้นสู้ๆ ให้กำลังใจตัวเองเสมอ เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอยากให้มาแชร์เทคนิคการสอบ แชร์หนังสือที่อ่าน หรือว่าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สู้ๆ